กมลวันนับหนึ่งสองสามเลขที่หกจ้ะ แต่แป๊บนึงนะถ่ายทอด มาต่อของเราที่ หนึ่งจุดสี่ค่ะ ไอเลขที่หกค่ะ
ได้สิบ
อยู่ไหมคะ
สามเอ็กซ์วายบวก สิบสามเอ็กซ์ยกกำลังสามค่ะ
สิบสาม x y บวก อะไรนะคะ สิบสาม x ยกกำลังสาม แต่ข้อนี้ฉัตรกมลดูนะคะ ตรงนี้ x มันกำลังหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ x มันกำลังสาม ส่วนใหญ่แล้วเขาจะยึด x เป็นหลักนะคะ ให้หนูเขียน x ขึ้นก่อน ไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เขียนเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ตอบดีกรีเท่าไหร่ลูก
สามค่ะ
อ่าสามถูกต้องค่ะ ดีกรีของข้อนี้เป็นสามเพราะตรงนี้เป็นเลขสามตรงนี้เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเนาะ มากที่สุดคือสามเลขที่เจ็ดค่ะ นั้นข้อห้าฝากทำเป็นการบ้านแล้วกันข้อหนึ่ง โอเคนะคะ เลขที่เจ็ด ค่ะเจ็ดคือปียนุชอยู่ไหมคะ ปียนุชยังบอกอยู่เลยนะว่ามาค่ะ ปียนุช มาทางแชทก็ได้นะคะปียนุชนับหนึ่ง ปียนุชนับสอง ปียนุชนับสามบ๊ายบาย เลขที่แปดค่ะแปดพิชยาภา พิชยาภากินสิรินับหนึ่งพิชยาภากินสิรินับสอง
อยู่ค่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะ
กิน โอเคเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว <laughs> ให้เขียนพหุนามต่อไปนี้ในรูปผลสำเร็จค่ะลูก อ่ะ หนูจะได้อะไรดี ลองบอกครูสิ ข้อที่หนึ่ง สองจุดหนึ่ง เห็นไหมลูกเห็นจอไหม
เห็นค่ะ
อ่ะได้เท่าไหร่ ให้จับคู่ก่อนนะพากันคิดก่อนจับคู่เอาคู่ไหนก่อนลูก ไม่ไม่จำเป็นต้องเรียงตอนแรกถ้ายังไม่ ยังไม่ค่อยถนัดเรายังไม่ต้องเรียง เรียงลำดับตัวอักษรอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเอาตามที่เราคิดก่อนเลยเดี๋ยวเรามาเรียงใหม่ได้ เอาจับคู่ไหนตัวไหนกับตัวไหนก่อนดีคะ
อะไรก็ได้เหรอคะ
ใช่แต่ต้องเป็นเอกนามคล้ายนะ เช่นหนูจะจับตัวนี้กับตัวนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่เอกนามคล้ายต้องหาตัวที่เป็นเอกนามคล้ายกันค่ะ ตัวไหนกับตัวไหนก่อนดี
A ยกกำลังสองกับ
กับอะไร
B ยกกำลังสองค่ะ
มันเป็นเอกนามคล้ายเปล่าอันนี้ตัวแปร B ตัวนี้ตัวแปร A คำว่าเอกนามคล้ายคือ x ยกกำลังสองกับ สอง x ยกกำลังสองอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นเอกนามคล้ายเพราะมีตัวแปร x เหมือนกันมีเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากัน ลบ st กับ สอง st อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเอกนามคล้าย
A ยกกำลังสองกับ
อ่านเครื่องหมายของเขาด้วย
ลบ a ยกกำลังสอง
อ่า ได้เท่าไหร่คะ a ยกกำลังสองกับลบ a ยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่ หน้า a คือมีเลขอะไรอยู่
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง หนึ่งกับลบหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งกับลบหนึ่งรวมกันเป็นเท่าไหร่ หนึ่งลบหนึ่งได้
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปลว่าพจน์นี้จะหายไปนะคะลูก ปึ๊บ อ่ะ ตัดออกไป ต่อไปค่ะ จับคู่ใหม่
B ยกกำลังสองค่ะ กับ
กับ
B ยกกำลังสอง
อ่ะ หน้า b ยกกำลังสอง เลขอะไรคะตรงนี้
หนึ่งค่ะ
ตรงนี้เลขอะไร
เลขหนึ่งค่ะ
อ่ะ หนึ่ง b ยกกำลังสองบวกหนึ่ง b ยกกำลังสองกลายเป็นเท่าไหร่คะ
สอง b ยกกำลังสองค่ะ
อ่า สอง b ยกกำลังสองถูกต้องค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้จับคู่ มีคู่ให้จับไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีทำไง
เขียนลงข้างล่างค่ะ
เออ เขียนลงไปค่ะ โอเค บวกหนึ่งคะแนนค่ะ ต่อไปอันนี้เลขที่อะไหรนะ แปด ต่อไปเก้าค่ะ ไอซ์ค่ะ พี่มนต์วัน พี่มนต์วัน พี่มนต์วันนับหนึ่ง พี่มนต์วันนับสอง นับสาม ตอบตามใจนะ เลขที่สิบ ใครเอ่ย นันทรัตน์ไหม
หนู
หรืออากิลา
ค่ะ ภัทรวรรณ
อ๋อ ภัทรวรรณ อ่ะ ภัทรวรรณตอบ สองจุดสอง สิคะ จับคู่ก่อน เอาคู่ไหนดี
คู่ คู่สี่เอ็กซ์กับห้าเอ็กซ์ค่ะ สี่เอ็กซ์เอ่อยกกำลังสอง
สี่ x ยกกำลังสอง อ่านเครื่องหมายของเขาด้วยค่ะ
ลบสี่เอ็กซ์ยกกำลังสองค่ะ
อ่ะ กับใคร จับคู่กับใคร
ห้าเอ็กซ์ค่ะ
อ่ะ ห้า ห้า x เฉยๆไม่มีนะ
เอ็กซ์ยกกำลังสองค่ะ
เออ จับคู่นี้ก่อน แล้วได้เท่าไหร่คะคู่นี้
ได้ x ยกกำลังสองค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ ได้ x ยกกำลังสอง ต่อไปจับคู่ไหนก่อนดีคะ
สี่เอ็กซ์ยกกำลังห้าค่ะ
สี่ x ยกกำลังห้า
กับ
กับใครอีก
กับลบสามเอ็กซ์ยกกำลังห้าค่ะ
แล้วมีอีกไหม ที่มันเป็น x ยกกำลังห้า
แล้วก็ลบ เอ่อ ลบ x ยกกำลังห้าค่ะ
ค่ะ อ่า หนูจะได้ สี่ลบสามลบหนึ่ง ถูกไหมคะ
ค่ะ
ได้แบบนี้ไหม อ่ะ สี่ลบสามเหลือเท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์คูณ x ยกกำลังห้าได้เท่าไหร่
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ สรุปว่าตรงนี้หายหมดเลย สรุปแล้วข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
x ยกกำลังสองค่ะ
โอเคค่ะ ข้อ สองจุดสาม กับ สองจุดสี่ ให้ไปทำเป็นการบ้านเองนะคะ เลขที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช่อาคิลาไหมวะ จำไม่ได้ อาคิลาไหม อาคิลา นับหนึ่ง อาคิลา นับสอง อาคิลา นับสาม ไม่อยู่แล้ว สิบสอง น่าจะเป็นนันทรัตน์ค่ะ นันทรัตน์นับหนึ่ง นันทรัตน์นับสอง
ค่ะ
นันทรัตน์ อ่ะ โอเค นันทรัตน์ตอบ สองจุดห้า หน่อยค่ะ จับคู่ไหนกับคู่ไหนดี จับคู่ไหนดีลูก
เอ่อ แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบค่ะเดี๋ยวไปถามห้องเลขาให้ค่ะ
เราครูขยายก่อนลืมขยาย อ่ะ สองจุดห้า
ผอมีอะไรบ้างคะ หรือโทรมาเช็ค อยู่กันครบค่ะค่ะ อยู่ครบอยู่ครบทุกคนแหละ ทำไมไม่รู้อ่ะ ใช่ค่ะ
จับคู่ไหนดี
ยกเว้นผู้อำนวยการไม่อยู่
M ยกกำลังสองกับ
ใช่ค่ะ
สอง
สองอะไร
สองกำลัง m สอง
สองกำลัง m เหรอคะ
ยกสอง
สอง สองยกกำลัง m คือแบบนี้นะคะ
สอง m ยกกำลังสอง
เออ กับตัวนี้ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ข้างหน้า m ยกกำลังสอง มีเลขอะไรเขียนอยู่
สอง
นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ มีเลขอะไรเขียนอยู่ลูก
m ยกกำลังสอง
ข้างหน้ามีเลขอะไรอยู่ ที่เขาไม่เขียนกัน
เลขหนึ่ง
เออ หนึ่ง m ยกกำลังสอง บวก สอง m ยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่คะลูก
สาม m ยกกำลังสอง
อ่า ถูกต้องค่ะ สาม m ยกกำลังสอง ต่อไป หนูจะเขียนตัวไหนต่อคะ ต่อไปจับคู่ไหนหรือจะเขียนตัวไหนก่อนได้หมดค่ะ อ่ะ ตัวนี้คิดไปแล้ว คิดไปแล้ว เหลือ เหลืออีกสามตัว หนูจะจับคู่ไหน
หกกับสิบสองใช่ไหม
หก กับอะไรด้วยอ่านเครื่องหมายเขาด้วยค่ะ
ลบสิบสอง
หกกับ อ่า หก ลบสิบสอง หก ลบสิบสอง ได้เท่าไหร่คะ หกลบสิบสอง
ลบหกค่ะ
นะมีพายกระซิบด้วย อ่ะเป็นลบหก ต่อไปยังเหลือตัวนี้คิดไปแล้วตัวนี้คิดไปแล้วอันนี้ก็คิดไปแล้วตัวนี้ก็คิดไปแล้วเหลืออะไรคะลูก
เหลือ m เจ็ด m ค่ะ
เหลืออะไร เห็นแค่ เจ็ด เอ็ม เหรอคะ
ลบเจ็ด m ค่ะ
อ่าลบ เจ็ด เอ็ม เขาไม่มีพวกที่จะต้องไปคิดคำนวณด้วยหนูก็ลอกออกไป แต่เวลาตอบครูบอกให้เรียงนะคะเรียง เรียงใหม่สิลูกได้อะไรตัวแรก เราเรียงเลขชี้กำลังของตัวแปร มี m ยกกำลังสองตัวนี้แล้วก็มีไม่มีตัวแปรมันคือกำลังศูนย์แล้วก็ตัวนี้คือ m กำลังหนึ่ง เรียงจากมากไปน้อยได้อะไรคะ
สาม m กำลังสอง
อ่า สาม เอ็ม ยกกำลังสองอะไรต่อ
แล้วก็ ลบเจ็ด m
ลบ เจ็ด เอ็ม แล้วอะไรต่อ
แล้วก็หก ลบหก
ถ้าหกผิดนะอ่าลบหกถูกอ่าบวกหนึ่งคะแนนค่ะ
ลบหกค่ะ
โอเค ต่อไป นันทรัตน์สิบสองเนาะ ต่อไปสิบสามเอพิมพ์ชนกพิมพ์อาเรียนไหมเนี่ย พิมพ์ชนกไม่อยู่เนาะอ่าเลขที่สิบสี่ค่ะ เลขที่สิบสี่ค่ะเดี๋ยวนะคะข้อ สองจุดหก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด สองจุดเก้า และ สองจุดสิบ ให้ไปคิดเองเนาะ เลขที่สุดท้ายมาทำอันนี้ค่ะ ให้เขียนพหุนามต่อไปนี้ในรูปผลสำเร็จแล้วก็เรียงพหุนามพจน์ที่มีดีกรีจาก น้อยไปมากนะคะ คือคิดเหมือนเดิมแต่ตอนแรกครูบอกให้เขียนจากมากไปน้อยข้อนี้สั่งให้น้อยไปมาก หนูต้องมาคิดคำนวณก่อน เลขที่สิบสี่คิดคำนวณก่อนค่ะจะจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเรียงใหม่ คู่ไหนก่อนคะคิดคู่ไหนก่อน
เอ่อ ลบสาม x กำลังสอง
ค่ะ
บวก ห้า x กำลังสอง
คิดคู่นี้ก่อนได้เท่าไหร่คะ
ได้สอง x กำลังสอง
อ่าสอง x ยกกำลังสองต่อไปค่ะคู่ไหนต่อคะ
ครับ
ครับ
สรรัตน์บ้านครับ
ฮะอะไรนะสลัดรัดเลยนะ
สรรัตน์บ้านไฟดับครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวใส่เป็นลาให้ตอนท้ายครับเตือนครูอีกทีนึงนะคะ อ่ะต่อไปอะไรต่อละมิดา
ลบสาม x กำลังสี่ค่ะ
อ่าลบสาม x ยกกำลังสี่ต่อไป
สี่ x กำลังห้าลบ x กำลังห้า
ได้เท่าไหร่คะ
ได้สาม x กำลังห้าค่ะ
ถ้าเขียน สาม x กำลังห้า มันคือต้องใส่ตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะบวกหรือลบ
บวกค่ะ
โอเคบวกอ่ะเพื่อนเขาเรียงจากน้อย ไปมากแล้วรู้ได้ไงว่าน้อยเนี่ย x กำลังสอง x กำลังสี่แล้วก็ x กำลังห้านะคะ เดี๋ยวจะให้ไปทำเองเนาะ เราจะเรียนไม่ทันของ teacher อยู่แล้ว มันจะหมดเวลาแล้วเนาะ อ่ะ ข้อ สามจุดสอง สามจุดสาม ให้ไปคิดเอง คือคิดเหมือนข้อข้างบนบนที่ผ่านมาเลยค่ะ แต่ขอให้เรียงจากน้อยไปมากแค่นั้นเอง แล้วก็ สามจุดสี่ สามจุดห้า เหลือเวลาอีกประมาณ ห้า นาทีอ่ะ ทีนี้การบวกและการลบพหุนามนะคะ ชีตนี้หนูไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะลูก อ่ะ การบวกและการลบพหุนามนะคะ ในแนวราบ ในแนวราบก็คือทำทางแนวนอนนะคะ กับเดี๋ยวมันจะมีทำทางแนวตั้งเนาะ ทางแนวนอนก็คือเขียนพหุนามทั้งหมดลงไปที่ต้องการบวกกันในบรรทัดเดียวกันคือเรียกแบบนี้ค่ะ รวมพจน์ที่คล้ายกันก็คือที่หนูทำมาเมื่อตะกี้ทั้งหมดเลยนั่นแหละ เราเรียกว่าการบวก ในแนวราบนะคะ คือบวกทางแนวนอน หนังสือบางเล่มจะเขียนว่าทางแนวนอน อ่ะ เห็นไหมคะ ถอดวงเล็บออกมาก็คือ ถอดออกมานี่บวกกับลบนะคะ เขียนลบแบบนี้ค่ะ แค่ถอดวงเล็บออกมาเฉยๆ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกอะค่ะ มันจะถอดวงเล็บได้ตามเดิมหมดเลย มันจะไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาที่การลบ เด็กมักจะผิดมากที่สุดอยู่ที่การลบนะคะ ถ้าการบวกคือเขียนเครื่องหมายเดิมออกมา หาตัวที่เป็นเอกนามคล้ายกัน ห้า เอ็กซ์ นะคะ ดูเครื่องหมายข้างหน้าด้วยเรื่องนี้ก็จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ เอาบวกสามกับบวกสิบห้าอะนะคะ ได้ สิบแปด ห้า เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ ได้ลบ เจ็ด เอ็กซ์ อ่ะ ฝากไปดูวิธีทำนะคะ ที่จะอยู่หน้าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวอันนี้วันนี้จะอธิบายอย่างเดียว การบวกในแนวตั้งก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ การบวกในแนวตั้งก็คือเขียนตัวที่มันเป็นเอกนามคล้ายให้ตรงกันเห็นไหม เอกนามคล้ายคือนี่ x y ตัวนี้ x y อันนี้ st st การบวกไม่มีปัญหาเลยค่ะ การบวกในแนวตั้งก็บวกเลย บวกตามปกติเหมือนการคิดเลขปกติเลย ครูจะไปเน้นที่การลบเนาะ เพราะว่าการลบเด็กจะผิดมากที่สุด นะคะ ฝากไปดูตัวอย่าง ตามหน้านี้นะคะ ส่วนหน้านี้ครูจะยังไม่สอนเนาะ การลบพหุนาม ครูจะมาเน้นครั้งหน้า เพราะฉะนั้นการบ้านก็มีไม่กี่ข้อนะคะ กว่าเราจะเจอกันตั้งอาทิตย์หนึ่ง เป็นข้อย่อยตามนี้ เดี๋ยวครูจะส่งเอกสารทั้งหมด ให้ในไลน์ แล้วก็หนูสามารถไปดูได้ที่ Google Site นะคะ ไปดาวน์โหลดได้ ไปดูวิดีโอเดิมได้ หากเข้าไม่ได้หรือมีข้อสงสัยยังไงให้สอบถามเนาะ